สรุปได้บ่บัดนี้ กระแทกอีหยัง ฮะ มันคือบ่ชิดอ่ะ แม่เขามาหาพ่อเสี่ยวบอก อยู่อุบล อยู่ตาการ โอ้ สระปลาพ่อเสี่ยว ปลาหลายขนาดเลย สระปลาอีพ่อจ่อยหลายคัก โอ้โห สิบ่พาเฮาหักตัวนี้ พุ้นนะ ปลาบ่นบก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  บ้านพ่อจ่อยอากาศดีขนาดเลยจ้า ใส่ปลาติ โอ้ เอิ้นปลาติลูก เอิ้นปลาติ ไม่เข้าเอิ้นปลาติ พี่เมฆ พี่เมฆไงเป็นบ่าวแล้ว <laughs> ข้างบ้านพ่อจ่อยมีห้วยนำเด้ ข้างบ้านพ่อจ่อยบรรยากาศดี เฮ็ดรีสอร์ทคือสิดีเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่ ขี้ฝุ่นมันก็เลยหลาย ตากราน บ้านอิหยังก็บ่รู้ จำชื่อบ่ได้แล้ว โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็นห้วย มันเป็นนี่แต่มันแห้ง อู่ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะ อู่ช่างจอย เสี่ยวพ่อใหญ่อุ บริการซ่อมรถ ลากรถเปลี่ยนยาง ต้องช่างจ่อย <laughs> รถอีแต๊กเพิ่น บรรยากาศดีเด้ เสียแต่ว่าทางมันยังเฮ็ดบ่แล้ว มันมีขี้ฝุ่น ฝุ่นมันหลาย เดี๋ยวเฮ็ดทางแล้วนี่ก็สบายแล้วนี่ บ่มีขี้ฝุ่นแล้วเนาะ ไงกุ๊บ โอ้ ไงกุ๊บ ตกหลุมรักสาวน้อยใบข้าว อยากกลับแล้วนะ ใบข้าว บ๊ายบายก่อน ไหนบ๊ายบายทำไง บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไอ้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ เร็วๆ ห่วงการ์ตูนแฮง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สองพ่อลูกเฮ็ดได้แล้วติ ฮะ ยังบ่ได้อีกติ ฮะ
หัวเป่าลมหาหัวเห็นอยู่
หาหัวเป่าลมบ่พ่อ โอ้ย ร้านช่างเอ้ย <laughs> ทะลุพ่อไป โอ้ย เบิ่งหมาน้อย มีแต่หมางามขนาดเลยเด้นี่ ใครสนใจหมานะคะ มาเอาหมาได้
แล้ว ว่างแม่มันกัดเด้อ
ข่อยบ่ได้เข้าไปอุ้มสักหน่อย จักโตวะ หกโตเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกโต หกหรือเจ็ด หกโต ปลาหลายๆ ในสระ แต่ว่ากินปลาบ่ได้ว่าซั่น ปลาเจ้าของปล่อย อุ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยนะ นี่ทางหลังบ้าน เป็นตาอยู่แท้มาอยู่น้ำเด่นนี่เด้ เฮ้ย
พอละมั้ง ยางเก่าแล้วก็
บ่แม่นมาหาพ่อเสี่ยวก็เกิดเหตุการณ์เลย <laughs> ลูกชายกุมเปลี่ยนยางอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> กว่าสิเปลี่ยนแล้วแบบบ่ได้ซ้ำมานี่โอ้สรุปได้หรือบ่ได้
เก่าท่าอยู่วะ
เป็นน้ำงาดยางเขาเจ้าน้ำหรือเปล่า บ่เกี่ยว
พอต้องท่ามองลวดมันออกมันอยู่ไสวะ
เออถ้าขอบมันนี่ล่ะ
มองที่เออกันนั่นน่ะมองลวดมันออกนั่นล่ะนี่นั่นล่ะพอท่ามัน
โอ้ยมันแตกมันแง่งตัวยางแก้มยางก็แตกขาดเบิดเลย
มันโดนหรือเปล่า
ตัวเก่าเรายังแตกยังฉีกเด้อแก้มยางมัน ตัวเก่าเราก็ขาดเลย
นี่ นี่นี่
หึ บ่
แล้วรอบหน้าเตา เดี๋ยวไป เดี๋ยวนึงเนี่ย เราเสียอย่าง
เอาหน่ะเนาะ เฮ้ย หัวเบา
หัวเป่าหัวเป่าลูก <laughs> เรื่องวุ่นวายของผู้ชายสองคน <laughs> คุณพ่อกับคุณลูก <laughs> ใจให้ค่ะ ไปขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อจอย <laughs> ไปเข้ามาเบอร์
เขา ไอ้แกแล้วนี้ความคิดอะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
เป็นอย่าง ผ่านไหม <laughs> ในอาชีพช่างที่ทำมา20กว่าปี30ปี ผ่านไหม
อันนี้เป็นเนี่ยอยู่หรอ
โอ้ อะไรแล้ว อะไรอะไร ลูกสิลงไปซอยพ่อจอยติฮะฮะ มันแตกลายงาแล้วลมมันไม่อยู่
เออไปนี่ละพออยู่ กลับมาใหม่
เอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยน หากินเอง
กันวันที่สามแม่ <laughs> พออุจิเมื่อแล้วสัน พออุจิเมื่อแล้ว เออ ลูกคืออยากน้ำ อ้ำ
เราก็วัดขวดกลัวแล้ว
<laughs>